โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมLEME oD นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะไปลง PVP สามัญกันนะครับ ทีมที่ผมจะใช้ก็ เป็นทีมมนุษย์นะครับ นี่เลยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะเอารีวายไปไล่ตบนะครับ ทีม ราชาปีศาจนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปดูกันนะครับ อาหารที่ผมจะกินก็เป็นอาหารหลบหลีกนะครับ เพื่อกัน ตายใน turn แรกนะครับ เพราะว่า ซี ซี เราน้อยนะครับ ของก็ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งปั้นป๋ามานะครับ สดๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวตัวนี้ผมขอ ซับเป็นทามิเอลแล้วกันนะครับ กันตายนะ แต่ว่าถ้าเราโดนตัดฮิวของราชาปีศาจก็ไม่ฮิวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเรามีหลบหลีกยังไงล่ะ โอเคนะครับ ก็ตัดไปตอนที่เข้าไปในเกมเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ ไอ ดี เกม เจ็ดบาปนะครับ หรือ รับ แบบขี้เกียจฟาร์มลงเขาวงกตพวกนี้นะครับ หรืออื่นๆนะครับ ก็มาดูที่เพจ ldo shop ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ที่ติ๊กว่าออก ldo นี่นะครับ คือออกแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ ไอ ดี ไหนก็มาหาเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ โอ้โห ไม่เจอนะครับ ไม่ได้เจอทีมปีศาจนะ แต่ว่าเจอเป็นทีมลุงเทียนะครับ โอ้โห ทีมนี้ก็รู้สึกว่าจะ มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นนะเนี่ย นะครับ เทียแล้วก็โรเดียสด้วย ตัวที่เราควรเก็บตัวแรกเลยน่าจะเป็นบันแสงนะเนี่ย นะครับ เพราะว่ามีดีบัฟ ตีมาและ หลบหลีกนะครับ ไม่ตายนะ ไม่ตายนะ โอเค โอเคมา เราก็จะตัดฮิวก่อนนะครับ นี่มันเล็งลงเทียก่อนเลยนะ ตัดฮิวไปก่อนนะครับ คิดว่าตายไหมลงเทียเนี่ย ตายไหม โอ้ ลืมไปนะครับ เล็งบันแสงไว้นะเมื่อกี้ มา ตายแหละนะครับ ตายไหม ตายแหละ โอ้โห อย่างถึก อื้อหือ ไม่ตายนะครับ ไม่ตายแฮะ ในคลิปนี้เราจะเจอทีมปีศาจหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ยังไง ยังไง โอ้ เขาเอาลูเดียสตีเป็นหลักเลยนะเนี่ย ตัดฮิวมาก่อนนะครับ แต่รีไวล์เรามีคุ้มกันไง นะครับ ปึ๊บ เบา เบาอยู่นะครับ เบาอยู่ เบา เบาได้เบา โอเค เบาได้เบา โอเคนะครับ ไม่ตายนะ ถือว่าได้ ถือว่าได้ เดี๋ยวตัดฮิวอีกรอบนะครับ ตัดฮิวแล้วก็เอาลงเทียร์เลยนะ ทีนี้เอาลงเทียร์เลย ไม่เผื่อไม่ตายนะครับ เอ่อ เอาเป็น ครอบก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ฟาดไปเลยนะ ตายไหม นั่นไงไม่ตายนะครับ โอ้โห นิดเดียว เป็นไรนะ โอเค บันแสงก็ตายแล้วนะ ปาทุบไป บึ้มเข้าไป โอ้โห หายเลย แสนห้า เฮ้ย ไม่ใช่แสนห้า แสนเจ็ด โอ้โห ยังแรง ทุบเข้าไปหนึ่งที มาพอให้เลยนะครับ เมื่อกี้ ผมว่าบันแสงผมไม่รอดแล้วแหละ ผมว่า ยังไงเพื่อน ยังไง ปาดมา ปึ๊บ อื้อหือ เกือบตายนะครับ เกือบตาย ตายนี่ ไม่เหลือนะครับทีนี้ โอ้โห มามา เรายังเหลือนะครับ เราเก็บลงเทียได้เราก็ชนะแล้วนะครับ เพราะว่า เอลิสก็ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคมา ถูกไปเลยทีนี้ โอ้โห อย่างแรงนะครับ ดูดิ อย่างแรงนะครับ ปุ้มเข้าให้ โอ้โห แสนแปดนะครับ อย่างแรง โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เขายังไม่ยอมนะ เขายังไม่ยอมนะ โอเคเขายอมแล้วนะครับ ก็ไปเจอกันเกมที่สองต่อเลยนะครับ ไปเลย มาครับ รอบนี้เจอกับทีมอะไร นี่ไง เราเจอแล้วนะครับ ทีมราชาปีศาจนะครับ แต่ว่าดัตตัวนี้ไม่ใช่ดัตนรกนะครับ เป็นดัตลอตเวนนะ อืม แบบอันตรายเหมือนกันนะครับ เป็น แอล อาร์ ด้วยนะเนี่ย ผมรู้สึกว่าความอันตรายนี่สูสีกับดัตนรกเลยนะครับ แต่ดัตนรกอ่ะมันจะซับทีมด้วยนะครับ แต่ว่าดัตลอตเวนตัวนี้น่ะ มันจะเน้นไปทาง damage มากกว่านะครับ หลบหลีกนะครับ อืม โดน โดนหลบหลีกแล้วแหละ ปาดมา ปึ๊บ ยังไงเพื่อน เบาได้เบา โคตรแรง โดนระงับเอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม คิดว่าตายไหม คิดว่าตายนะครับ โอเค ลองดู ลองดูนะครับ โอ้แรงอยู่นะครับ แรงอยู่ ยังไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไป ห้ามันกล้านะรอบนี้ ล็อกเป้าไปแล้วก็ ปัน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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตายนะครับ แปดหมื่นหกนะครับ damage ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะ โดนระงับเอฟเฟกต์อยู่นะเพื่อน จะตีแรงหรือเปล่าโอ้โห อย่างแรง ป๋าบินไปแล้ว ลาก่อน ลาก่อนป๋า โอ้โห อย่างแรง ขั้นสามด้วย อื้อหือ หายหมดทีม เหลือรีวาย โอ้โห อย่างแรง อันติมาสองด้วย ชิบหายแล้วนะ ตัดยิงไปก่อน แล้วก็อย่างนี้ ไม่น่าจะได้แล้วนะครับ ตายหมดแล้วทีมเรา
なんて汚ねえなりだ。
ตุ๊บยังไง เราไปเท่าไหร่ โอ้โห ยอมนะ ต้องยอมนะครับ บึ้มมาเลยเพื่อน จัดมา หายแน่นอนอย่างนี้ ก็ไปดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ ไปเลย แตกแล้ว โอเคครับ ก็มาเจอเป็นทีม ราชาปีศาจหรือเปล่าวะอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย มันทีมอะไรวะเนี่ย รอบนี้เรา นี่มันคือทีมอะไรเนี่ย โกเทอร์เขียว เป็ดนางฟ้าแล้วก็ราชาปีศาจ ถ้าเป็นล็อตเวนี่น่าจะเป็นเมตาตั้งแต่นู้นๆเลยนะ แต่ผมเริ่มมาเล่นตอนนั้น โอ้สตันมาด้วย สตันปลา แต่มันเป็นไรนะ เรามีหลบหลีกนะครับ ปาดเข้าไหมเนี่ย โอเค ปาดไปแล้วก็สเต็ปเดิมเลยนะ แต่ผมว่าน่าลองนะ ลองทำอย่างนี้ดูนะครับ โอ้หลบหลีก หลบหลีกเหมือนกันเลย อือหือ โล่แทบไม่เข้านะครับ แรงอยู่นะ ครึ่งหลอดไปดิ มีบัฟหนึ่งด้วยนะ ดูดิ การ์ด การ์ดอย่างนี้ คิดอะไรดีออกแล้ว ถ้าป๋ายังไม่ตายนะ ผมว่าผมได้ทุบขั้นสามแน่เลย อย่าเพิ่งตายนะ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ตัวระงับเอฟเฟกต์ไปแล้ว พี่เดี๋ยว มีตายเกิดด้วย ลืมไปครับ ลองทำอย่างนี้ดูนะ โอเค แล้วเราก็ทุบไปเลยนะ ทุบไปเลย
なんて汚ねえなりだ。
ขั้นสามเลย ดูดิ ปึ้ม เจ็ดหมื่นนะครับ อันนี้ก็ขั้นสามนะ ปึ้ม เจ็ดหมื่นเหมือนกันนะครับ โอเค ยังไงเพื่อน ยังไง โอ้โห อย่างแรง โอ้โห อย่างแรงเลย อย่างแรงเลยเพื่อน บัฟโล่ด้วย เดี๋ยวอันตีรีวายอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนนะครับ ผมลืมแล้ว มันจะมี อะไรนะ เจาะเกาะ โอเค ล้างโล่ไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ทุบอีกทีนะครับ ถ้าไม่ตาย รีวายเราก็ตายแล้ว ปาดไปปุ้ม โอ้โห อย่างเบา ไม่ตายวะนะครับ ยังไงอันติ บึ้มไป สี่แสนนะครับ ตายไปดิ ทุบไป โอ้โห อย่างแรง สองแสนสี่ หมดแล้ว ทีมนั้นหมดแล้วนะครับ ทีมเขาหมดแล้วนะ เดี๋ยวแค่ตัวที่ damage ไม่มีเลยนะ เขาสู้จริงๆว่ะคนนี้เขาสู้จริงๆ เขาทุบแรงๆดิเพื่อน การทุบไม่ขึ้นด้วย ไม่เป็นไร ตัดนิ้วไปก่อนนะครับ ก็ทำนี้นะ ตอนนี้รู้สึกว่า ปลานะครับ damage จะแรงกว่ารีวายเราอีกนะเนี่ย ทุบไป เบานะครับ ท่านี้เบานะ ยอมได้นะเพื่อน ยอมได้นะ ยังไง โหลดนานอย่างนี้ยังไง ก็น่าจะจบแล้วนะครับ โอเค เอารีวายปิดเลยแล้วกันนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะ ไทยตัดนิ้วก่อน แล้วก็ปิดด้วยตีเดี่ยวของรีวายนะครับ บึ้มไป โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เอารีวายมาไล่ตบนะครับ ทีมของราชาปีศาจนะ ก็ไม่รู้ว่า จะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นตัวอะไรหรือฟาร์มอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะโดนตบบ้างหรือตบเขาบ้างก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ